ตอนนี้นะคะก็กำลังเตรียมกินหมูกระทะนะคะ เพื่อนกลางและก็เพื่อนเดียมาทั้งทีก็ฉลองด้วยกันกินหมูกระทะบนดอยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็กำลังเตรียมมีมีอะไรบ้างนะ มีไส้กรอกมีหมูยอนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้าง
หมู
ต้องกินหมูอยู่แล้วแน่นอน <laughs> เพื่อนเดียทำอะไรคะ
ของโปรดของโปรด ล้างผักเพิ่งเสร็จค่ะ
อ๋อเพื่อนเพื่อนเดียก็ล้างผัก ผักสดๆเลยนะเนี่ย
มาเก็บหมดที่พวกมึงอะมึงเดี๋ยวกูจะทำน้ำจิ้มละ
ใช่ไหม
มาเดี๋ยวกูเขียน
นี่นี่นี่
มึงหั่นครึ่งเหรอ
วันนี้ วันนี้กั้งจะโชว์ฝีมือตามน้ำจิ้มให้ทุกคนกินเพราะว่าวันนี้น้านาก็มากินด้วยนะกั้งต้องทำให้อร่อยเลยนะ
ได้
อร่อยหรือเปล่า
ตั้ง อร่อยแน่นอนค่ะ
กินได้ใช่ไหม
ตัดไปละ แต่ข้างในเนี่ย นี่นะคะ ตามอันไหนในอันนี้เหรอ ตามอันไหนอะโคกอะ
อันไหนก็ได้ อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวล้างโคกก่อนเนาะ
ตัดเอง
หลังโคก
ล้างก่อน
นี่ตอนนี้ก็กำลังหั่นหมูยอ
ดีด้วยไม่ได้ นี่นะคะก็ต้องใส่พริกก่อนนะคะ ต้องหักไอ้ตัวนี้มันด้วยนะ ก็ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวถ้าตำแล้วก็เราต้องไปผสมกับน้ำจิ้มสุกี้ด้วยนะ ไม่งั้นเผ็ดนะกินไม่ได้ค่ะ ตอนนี้อาจจะจำไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า เมื่อกี้อีกชุดหนึ่ง ตอนนี้อีกชุดหนึ่ง ใน ไอจีก็จะจำไม่ได้หน่อยนะคะ
ใช่ วันนี้เรียบร้อยมาก
ตามหายากมากค่ะ ไอ จี แซบค่ะ แต่ตัวเองเรียบร้อยมาก
อืม ใช่
<laughs>
ใช่หรือเปล่าเดีย
นี่นะคะ
จริงกับในโซเชียล
พอ พอยัง
แต่เพื่อนๆมิวสิกก็น่ารักทุกคน
พริกอะ พอละ แต่เป็นคนดีทุกคนค่ะ
ดีไม่เหลือ
แต่ว่ายังไม่มีแฟนนะคะ
แมวแมวกิ้วกิ้ว
ไม่มีแฟนค่ะ
อันนี้ก็น่าจะหั่นหมดเลยนะ
โสด เข้ามาเลยค่ะ โปรโมทตัวเองไปด้วยค่ะ นี่นะคะ พริกแล้วก็กระเทียมนะคะ ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ต้องตำจากอันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ ตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมมึง
ไหนวันนี้หมูยอก็ยาวๆหนึ่งอัน แล้วก็
อืม มา
ฮอทดอกก็หั่นหมดเลย เพราะว่าวันนี้เรากินกันเยอะ กั้งทำไมหั่นฮอทดอกแบบ หั่นฮอทดอกแบบนี้เหรอ
นะ
ก็หั่นเป็นยาวๆไว้ย่าง แล้วก็อีกมันมีแบบเฉียงๆด้วย
ย่างเหรอ
เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้อะไรนะ
ทำไม
เอาไว้ต้ม
อ๋อโอเคโอเค
กำลังเถียงกัน
<laughs> ไม่ได้เถียง
<laughs>
เราหั่นไม่เหมือนกันอะ
ระวังตานะ
แต่ละคนหันไม่เหมือนกัน
โซเดียม
โซเดียมอ่ะเราพูดได้ไงอ่ะ ตลกมากอ่ะ
นี่นะคะ
อิตาเลียนโซดาใช่ไหม
น่ากินมากเลยค่ะ
โซเดียมอ่ะ อายคนข้างๆมากเลยอ่ะ
เออ ที่พูดได้เธอยังไง
พี่พูดแต่ยังถอยยังไง
อืมเจอกันเนี่ยก็เอ้ยความไม่คนไหนนั่นเลยยังไง
คือเทียบพัฒนา
阿木米呀，我那就出来嘞，阿木不好啊这。
ร้อนอ่ะ หิวข้าวเลย
มีรากผักชีไหม
มี
กูทิ้งแล้ว
หืม หืมเหรอ
แต่มีอีกอันนึง
ต้องต้องใส่ในนี้ก็ได้
มีอีกถุงนึงอ่ะ
ตามใส่ในเนี้ย
สวัสดี
แล้ว
โอ้ยร้อน
เขาเห็นเขาจะว่าพี่ไหมพี่ใช้มือ
สวยไหม เออเออได้อยู่ได้อยู่
เกี่ยหมูด้วยมือค่ะ
อืม
เรียบร้อย หรือว่าหมักนิดนึง
พริกสดมากเลยค่ะ
ใส่ไหมเพื่อน
แล้วแต่
หมักหมักหมักนิดนึงใส่น้ำมันหอย
อันนี้ผักโขมหมดเลยนะหมู
แต่ว่าอันนี้เขาไม่ได้หมักมาเนาะ
ไม่ได้หมักมา
อืม ใส่ซอสฝาเขียวนี่เหรอ อ๋อนี่ไง
ใส่รสดี ไม่ใช่ว่าใส่ซอสฝาเขียวแล้วก็เป็นอะไรนะ
시가 안 송한다 밀고
นี่ค่ะนี่
ค่ะ
กูจะหมักอันนี้
อืม อืม
เดียนแล้วดีพอไหม
อุ้ย
นี้เราจะทำ
ถ่ายถ่ายถ่ายหน้าด้วยถ่ายหน้ามันด้วย
หมักหมูนะคะ
ใกล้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 
กั้งมันให้หน่อยสิ
อืม
กั้ง ตื่นเต้นค่ะ
มา มะนาว
เออพวกเราหิวข้าวอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก หนาวแล้วนะคะบนดอย หิวข้าวอ่ะ
那这，啊，你嘛破烂你没事啦。
วันนี้ได้กินฝีมือกั้งนะคะกั้งมาเที่ยวหากั้งก็เลยโชว์ฝีมือตามน้ำพริกสุดแซ่บ
แซ่บ
ครั้งเลย เพื่อน
อันนี้อะไร
หนาวมากเลยอะเนาะ
เกลือ
เดี๋ยวไป
ค่ะ
ต้องใส่เกลือด้วยนะ
เปลี่ยนชุดดูก่อนเนาะ
พรุ่งนี้เราต้องไปข้ามหมู
ใช่ดูทรงแล้วน่าจะเผ็ดมากๆเลย
นี่นะคะทุกคน
น่ากินมากไป เราต้องปรุงเพิ่มก่อน
ทำอะไรคะ
ล้างกระทะค่ะ
อันนี้ใส่มะนาวนะคะ
ใส่เพิ่มนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยแซ่บเท่าคนทำอะค่ะ ก็เลยต้องใส่มะนาวเพิ่มนะคะ <laughs>
เป็นไงคะ
อ่าเผ็ดมาก <laughs> เราต้องใส่ชูรสเพิ่มนิดนึงค่ะ นิดนึงก็คือนิดนึงนะคะ อย่าเยอะค่ะ
นี่ค่ะ อร่อยเหมือนมาสเตอร์เชฟนะคะ
พอค่ะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ต้องใส่เพื่อความ
เอาเมื่อกี้ก็ใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช่แต่ว่ามันต้องใส่เพิ่มเพราะว่าเราใส่น้ำไงเมื่อกี้แล้วมันก็เลยแบบ ต้องใส่เพิ่มนิดนึง โอเค แล้วก็ต้องใส่เกลือเพิ่มนิดนึงนะคะ เพิ่มนิดนึงเพื่อความเข้มข้น
ไม่นิดแล้วนะคะ
นิดเดียว คิดว่าจะออกมาเป็นยังไง
อร่อยมากเลยค่ะ
ยัง
น่าจะอร่อยแหละ
เนาะเพราะคนทำก็อร่อยค่ะ
คนทำอร่อย คนถ่ายก็ต้องอร่อยค่ะ
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
คนไทยก็อร่อยเหรอ
ได้ไหมคะ
สุดยอดค่ะ เผ็ดมาก เดี๋ยวขาดอะไร เผ็ดไหม
แซ่บมาก
ขาดอะไร
น้ำปลาไม่พอ
น้ำปลา
เผ็ดมากเลยอะ
น้ำตาล ใส่
เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เตรียมกินหมูกระทะบนดอย ก้างขอดูน้ำจิ้มก้างหน่อยว่าน่ากินหรือเปล่า
มีสองสูตร
สองสูตรคือ
นี่ นี่แบบ original
ไอชุด
อือ
ค่ะ
ชุดเมื่อกี้ที่
หือ
อันนี้แบบไม่ผสมอะไรนะคะ
พี่ใส่อะเป็นชุดนี้
โอ้โห น่ากินมาก
แซ่บมากค่ะ
แซ่บ ดูแล้วแซ่บมาก
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ
อ๋อนี่คือผสมใช่ไหม
อันนี้คือใส่
ไปที่ไหนบ้างเนี่ย
ไปทุกที่ที่ไปช้าง
ผสมอันนี้นะคะ
อ๋อผสมน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มสุกี้
สุกี้นะคะ แต่บางคนเขาก็กินแบบไม่ต้องผสมก็อร่อยอะหรือว่าบางคนก็อยากกินแบบผสมก็ได้
ใช่ก็เลยทำเป็นสองอย่าง
พี่สวยไหม
นี่
สวัสดีค่ะ น้องเดีย <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
ขึ้นมาเที่ยวบนดอย
สนุกมากเลยค่ะเนี่ยได้เจอกับน้อง
สนุกมากเลย
สวัสดีค่ะ
น้องอะไรนะ ชื่ออะไร
น้องอาซาน
บริษัท
ไอ้สมองทำไม <laughs> พี่จะ
ยังไม่ได้บอกเลย ยังไม่ได้บอกเลย
เนาะเขาจำกันได้
หืมหน้าเหมือนกันมากเลยอ่ะ
น่ากลัวเหมือนกันเนาะ
<laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศโอ้โหบ้านก็จะรกๆหน่อยๆนะคะทุกคน ดู บรรยากาศดีมากวันนี้ดูได้กินหมูกระทะบนดอยนะคะมีอะไรบ้างจริงๆกินบนดอยก็ไม่ใช่ได้กินเยอะอะไรนะ
นี่
มีหมู
มี
สามชั้น
มีหมู ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ นี่นะคะหมูนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็มีผักนะคะ ผัก อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ
อ๋อ mini cos มั้ง
เนาะ
มั้งเฉยๆนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วก็ แล้วก็มีเห็ด
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทอง แล้วก็ฝั่งนี้ก็มี
ไส้กรอก
มี
ไส้กรอกแล้วก็
ลูกชิ้น
ไส้กรอกหมูยอ
เอ้ยไม่ใช่ลูกชิ้นไม่มี
มีหมู
โอ้ผักสดมากเลยอะ
แล้วก็มี
ผักอันนี้หนูชอบนะ
มีสลัดด้วยนะ
อันไหน
ผักสลัดอ่ะ
อันนี้นี่เนี่ย
ผักสลัดก็มีแล้ว
ใช่
อันนี้ตอนเวลา
ก็หมูสามชั้นกินแค่นี้แล้วก็มีไข่
โอ้ไข่
ไข่ลืมไข่ใช่ไหม
วุ้นวุ้น
อ๋อวุ้นเส้นด้วยโอเค
ลืม ปะ
ตอนเวลาเอ่อแบบมีปลาอะไรใช่ไหมหนูชอบเอาอันนี้ไปกินกับ
ไปเอามา
เออใช่กินกับปลาอร่อย
ปลา แล้วก็
อันนั้นน่ะกินกับปลาอร่อยมากเลย
อันนี้เหรอ
แล้วก็
ใช่
ไปเอาไข่
ห่อกับปลาอร่อยแล้วก็
ไข่กับวุ้นเส้น
น้ำจิ้มหน่อยๆอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปเอาไข่
ตอนเวลามีปลาใช่ไหมหนูจะยัดใส่ปากทั้งหมดเลย
โอ้โห
หนูจะ
<laughs> บรรยาย
ไปเอาไข่
<laughs> บรรยายทุกขั้น
ไข่กับ ไข่กับอะไรนะวุ้นเส้น
เอ่อ บรรยายทุกขั้นตอนแบบว่าให้เห็นภาพเลยอ่ะ
เอากี่ฟองอ่ะเพื่อน เอามาก่อน
คุณแม่วันนี้เที่ยวเป็นไงบ้างคะ
เอาใส่
สนุกมากค่ะ
<laughs> บรรยากาศดีมากวันนี้มีหลายคนเลยนะคะมีเพื่อนด้วยมีคุณน้า หลายๆคนมากินด้วยคุณพ่อคุณแม่บรรยากาศขุนสวยยังหนาวมากเลยนะทุกคน
อุ้ยเบียร์
หนาวมากนะคะ
เบียร์เบียร์ ลืมเต้าหู้เลย
ใช่เต้าหู้ด้วย
เอาไปใส่ไปใส่
นี่
เต้าหู้ด้วยนะคะทุกคนน่ากินมาก ดีใจที่เพื่อนมาเที่ยวหาแล้วเราคืนนี้เราก็จะมากินหมูกระทะบนดอยด้วยกันนะคะรับบรรยากาศลมหนาวที่บนดอยขุนสวยตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายบ้านน้องมิวสิกเองค่ะใครอยากขึ้นมาเที่ยวก็โทรมาได้นะคะ
โทรมาล่วงหน้านะคะ
ยินดีต้อนใช่ต้องโทรมาล่วงหน้านะทุกคนเผื่อแบบมิวสิกไม่อยู่บ้านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ พร้อมกินลุย
บ้าเหรอ
ใส่แล้วนะ
มิวสิกอยู่นี่นะคะ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวก่อน
อู้ยมาติดมาติดมาติด
อันนี้อันนี้ใส่ตัวนี้ค่ะ
หนาวมาก
มา
เป็นไงเดีย
เดี๋ยวก่อน
พร้อมย่าง
ข้าอยากหาขนมอย่าง
หิวมาก พร้อมย่างเลยนะคะ
ติด
เมื่อกี้กินไส้กรอกไปสองสองอันสามอันแล้วอิ่มแล้วอ่ะ
ต้องกินอีก
<laughs>
โอ้โห妈妈姐姐啊，
ช่วงนี้กินข้าวน้อยมาก
嗯，
นี่นะคะทุกคนบรรยากาศ กินบนดอยก็จะประมาณนี้นะคะ
我都不妈妈。
จริงๆอ่ะเอ่อปกติที่บ้านก็แบบถ่านก็มีนะคะแต่ว่ารอนานมาก <laughs> ก็เลยใช้ไฟฟ้าเลย เต้าหู้หมู น้ำจิ้มอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มดูก่อนนะ น้ำจิ้มเพื่อนกั้งทำนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอชิมดูก่อน
มันต้องมันต้องกินกับหมูสิ
เดี๋ยวเราหมูสุกก่อนอืม ไม่ธรรมดา
แซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บมากไม่ธรรมดา อร่อยอร่อย
นี่นะคะทุกคน
อร่อยมากนี่ย่างแล้ว
หมูค่ะหมู
บรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ดีใจที่เพื่อนๆมาเที่ยวหา วันนี้ก็ มีหลายคนกินกันอบอุ่นมากเลยต้องกินข้าวเยอะๆแน่ๆเลยช่วงนี้น้ำหนักขึ้นอีกแล้ว
จะลองอ่ะ
อะไรไหม ชมน้ำจิ้มตัวเองนะคะ <laughs> แต่ว่าแซ่บดีนะกังอร่อยมาก คำโตๆ อยากกินมั่งอ่ะ อยากกินมั่งอ่ะชิมดูก่อน
อดทนไว้นะเพื่อน
<laughs>
มานั่งกินนะ
ไม่ใช่อยากชิมกับน้ำจิ้มไง
นี่ไงเพื่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงแค่ชิมก่อน ชิมกับน้ำจิ้มแล้วก็ผักอันนี้นะคะ
อันนี้น่าจะสุกแล้วมั้งกินเถอะนะ
อยากกินไข่ลวก
ว้าว
ไข่ลวกเลยดีกว่า
ทุกคน น้ำจิ้มแบบฟินๆอ่ะแล้วก็มีผักด้วย
อุ้ย
ไหว
กินกินเนื้อเข้าไปก่อน
ต้องกินเนื้อ
ได้ไหม
เหรอ
ได้ได้ได้อย่างนั้นแหละ
อ่า น้ำลายไหล
ดูดิ
โอ้ย
เป็นไงล่ะ
ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆทุกคน คือเรา ได้มีเวลานั่งกินข้าวกันนั่งกินหมูกระทะกันเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยนะคะแล้วก็บรรยากาศดีมากอยู่บนดอยคือนานๆทีจะจะแบบมีเพื่อนมาเที่ยวหาแล้วก็มานั่งกินกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคือ รู้สึกดีแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะที่เพื่อนๆมาเที่ยวหาอีกแล้วอยากให้เพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวหามิวสิกบ้าง <laughs> คิดถึงเพื่อนๆทุกคน